ได้มาแล้ว บ่บอกผู้ใดพี่น้องบ่บอกผู้ใดเลยเฮ็ดแบบใดมาแบบใดพวกปอบ่บอกคนเลยนะครับไม่บอกไม่บอกคนสนิทก็ไม่บอกคนใกล้ชิดก็ไม่บอก19ตัว รูด19ตัวค่ะโอ้แรงอยู่นะ85ครับ ซื้อหมดเลยค่ะของน้องปอไม่ใช่ ในเว็บ6กลับเลยค่ะ ใช่ไหม อ่ะ เนี่ย ปอจะสอนให้ทุกคนซื้อนะ เลขของปอจะมี2ชุดคือชุดนี้ กับชุดนี้ นะครับ3ตัวเนี่ยงวดนี้ว่าจะไม่ให้แต่ว่าบอกทุกคนไปแล้วแหละคือ985คือ985 4คู่ค่ะน้องปอเป็นบอ เลขของปอ วันที่14นี้ได้ซองนี้ไป จะปล่อยซองนี้ ซองนี้ทำไมถึงมีซองนี้ฟังให้ดี ทำไมถึงมีสายด่วน เพราะว่า สายด่วน กันเลขพวกนี้ถ้าสมมุติว่าพวกนี้เลขไม่ออก เลขพวกนี้ไม่ออก สายด่วนจะมาช่วย นี่คือเลขกันซ้ำเลขกันล่ะพี่น้องนี่ซ้ำตัวกัน เป็นยังปอคือให้6คู่ปอให้4คู่ก็ได้ แต่ว่าปออยากให้เลขมัน เลขกันนะแม่พี่น้องเลขกัน รวมทั้งหมดจะเป็น6คู่ ใครที่อยากซื้อกับปอ6คู่ใครทุนเยอะซื้อ6คู่หมดเลย ซื้อ6คู่อันนี้คือ6คู่ นะครับส่วนใครที่งบน้อยฟังปอให้ดี ใช่1881 50 บาท18ใครที่ งบน้อยซื้อ4คู่นี้ ใครที่งบน้อยนะซื้อ4คู่นี้ ส่วนใครที่งบเยอะซื้อหมดเลย ปอจะไม่บอกนะครับว่าเน้นบนหรือเน้นล่าง แล้วก็ไม่มีตัวเด่นให้ด้วย ปอจะไม่เขียนตัวเด่นให้ในซอง ปอจะบอกเป็นปากเอาใครจำได้ก็จำใครถูกก็ถูกใครไม่ถูกก็คือไม่ถูก แล้วแต่บุญกรรมวาสนาของตัวเอง งวดที่แล้วมีคนไม่เห็นเยอะ เพราะว่าปอไลฟ์สดตอนเที่ยง ครึ่ง ปอก็เลยงงว่าอะ ทำไมไม่เห็นทั้งที่ฉันก็ไลฟ์สดอยู่คนดู 2,600 เกือบ 2,700 นะครับสายด่วนนี้นะแผ่นนี้ ไม่อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆครับ กลับด้านทุกคนก็ดูออกเหมือนเดิมว่ามันเป็นเลขอะไร มันไม่เกินความสามารถของคนหรอกนะครับ ทำไมทุกคนจะดูไม่ออกถึงจะกลับด้านก็ดูออกเหมือนเดิมว่าเป็นเลขอะไร ทำไมจะดูไม่ออกเนี่ยดูออกไหม ว่ามันเป็นเลขอะไร งวดนี้ปอปล่อยเลขตัวแรกคือ85ซื้อกลับด้วยนะแต่ว่าปอซื้อลอตเตอรี่ไม่กลับ เพราะว่าของปอมันได้สูตรบนเนาะปอก็เลยบอกว่า ไม่กลับดีกว่า เพราะว่าคิดว่า8มาบนจริงๆพี่อยากซื้อขนมปอ6คู่ เล่น ต้องกลับด้วยไหมคะกะกลับครับต้องกลับซื้อบนล่างแล้วกะกลับ บ่กลับบ่ได้เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่เข้าตัวกลับ81เข้าตัวกลับ ปอให้81นะครับไม่ใช่18นะแต่มันออก18ต้องกลับเลขงวดที่แล้วตรงๆงวดนี้ตัวกลับ พี่เลือกตัวซื้อเลยค่ะเล่นล่างอย่างเดียว8118เลือกแม่นมากค่ะแม่นบ่อันนี้คือดวง ได้150ได้3ใบใช่ไหม3ใบแล้วค่ะสั่งซื้อทางบ้านโอเค ถ้าธรรมดา ไม่ได้ดูค่ะอ๋อใช่ไหม ถ้าอยากเข้ากลุ่มอ่ะให้เข้าไปเลย เข้ากลุ่มไปเลยถ้าไม่มีเวลาดูเข้ากลุ่มไปเลย เพราะว่าพวกปอบอกอยู่แล้ว งวดนี้กลุ่ม15เฮงมากเขาเข้าไปเนาะเขาเข้าไปวันหวยออกเนาะเขาเข้าไป เขาบอกว่าเขาเข้ามาเขาได้เขาซื้อถูกเลย เห็นค่ะวันหวยออกใช่ ป้าชอบ8580ปอปล่อยเลขก่อนเพื่อนเลย ปอปล่อยไปเลยตัวแรก ปอปล่อยไปเลยตัวแรก นะครับปอปล่อยไปเลยตัวแรก ฉบับเต็มมาวันที่14นะครับ ฉบับเต็มมาวันที่14ใครอยาก ดูฉบับเต็มรอ ในกลุ่ม2งวดติด นะครับ ได้เกือบทุกคน นะครับ ของปอเข้าล่างตลอดเลยนะของปอเข้าล่างตลอดเลย ของปอเข้าล่างตลอดเลย ปอคิดว่านี่มาบน ใครแอดมาแอดให้ทันนะ ใครแอดมาแอดให้ทันนะ ตอนที่ปอเปิดเข้ากลุ่มให้รีบเข้า เพราะว่ามันเข้าฟรีให้รีบเข้า แต่ถ้าวันไหนได้เสียเงินเนี่ยทุกคนจะเสียใจนะครับ ฟรีไม่ต้องกลัวฟรีทุกอย่างนะครับไม่ต้องกลัว ตัวนี้แหละ นะ ไปหาซื้อนะ ไปหาซื้อนะครับ ถ้าไม่งั้นคุณจะพลาด ปอบอกเลยหลายสูตรมันตรงกันพวกปอก็เลยมั่นใจ อาจจะเอาเป็นตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ นะครับ